มาแล้ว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  มาแล้ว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  ฮ่า จากที่สั่งไว้ครับผม จากบริษัทยาชิดะจำกัด ไฟมาแล้วเดี๋ยวมาดูกัน รื้อเรียบร้อย มาดูสิครับไฟแบบใหม่รุ่นใหม่ อันนี้ก็เอกสารอ๋อ สลิป นี่ ไฟนะรุ่น Summer นะฮะ จากง่วนเฮงโครเมียม สวยงาม มาอย่าไปดูให้หมดนะเนี่ยยังไม่ได้แกะนะเนี่ย มาแกะดู อ๋อโอ้โหเบลอเลย นี่ โอ้โหยังงาม ยังงามนี่รุ่นใหม่นะฮะ มีไฟส่องพื้นด้วยเป็นไฟราวข้างรถ แจ๋วพี่แจ๋ว ตอนเราแกะกล่องมามันก็จะเป็นนี่ครับ ตรง เราต้องดัดแป้นก่อนนะฮะ ก็หาผมก็นี่เลย <laughs> จังหวะมีตัวเสียบไปที่พอดีเลยก็ จัดไปแล้วก็กดครับค่อยๆกดเดี๋ยวจะแตก เดี๋ยวกรอบไฟแตกค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้ก็นี่ก็ติดกับ ขอบเนี่ยครับนี่ประมาณนี้ครับ พอดัดเสร็จก็ มาใส่ได้เลยครับ มีร่องมีรูพอดีเป๊ะ กับไฟเดิมนะฮะ ใส่ตามสายครับง่ายๆ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ กาว สายดินแล้วก็เหน็บกับน็อตไปเลยนะครับ ง่ายๆไม่ยาก เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ถ่ายภาพให้ดูตอนคืนนะรีวิวตอนคืน โอ้โหดูไฟส่องพื้นเขา อลังการโคตรๆ เดี๋ยววนให้ดูหนึ่งรอบครับ นี่5 ทุ่มกว่านะครับโอ้โหเสียเวลาน่าดูเลยเสียเวลากันที่เอา ไอ้ไฟราวข้างเก่าออกฮะ มันขันไม่ออกเลยมัน เกียร์มันหวานมันรูดไปหมดแล้ว ดูไฟส่องพื้นเนี่ย ดูไฟเลี้ยวฮะ แจ่มเบ๊ะ สว่างโล่ เช้าแล้ว ไวเหมือนโกหก <laughs> เดี๋ยวเช้าก็จะเห็นไฟเขาชัดหน่อย นี่สว่างมากเลยนะครับ สว่างมากๆในตอนเช้าดูครับ ดูทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยว เป็น daylight ได้เลย สว่างมากๆครับ สวยจัดเลยตัวนี้ ไปดูใกล้ๆอะ รุ่นนี้ตัวใหม่นะ คือไฟก็จะเต็ม เนี่ยไฟเป็นเต็มสี่เหลี่ยมแล้วก็ดูไฟสองพื้นเขา สองชั้นนะฮะบนล่างโหสว่างวาบตอนคืนนี้ เมื่อต้นคลิปไปดูฮะสว่างมากๆเลย สวยจัดครับตัวนี้ รุ่น Summer จากง่วนเฮงโครเมียมนะฮะ เพจง่วนเฮงโครเมียม เข้าไป search หาได้เลยครับใน Facebook โอ้ดูไฟเลี้ยว ชัดเจนครับกลางวันหายห่วงครับ สว่างมากๆ ตัวนี้รุ่น Summer จะใหญ่หน่อยนะครับ จะใหญ่กว่าของอ้นที่คลิปที่แล้วนะ ของอ้นเป็นสีเขียวนะตัวอ้นน่าเป็นรุ่นฮาวาย ตัวนี้จะใหญ่กว่านะฮะ กว้างกว่าประมาณเกือบๆนิ้ว ประมาณนิ้ว ความกว้างนะ ความกว้าง ดวงละ 69 บาท ไปซื้อหากันได้ครับผม กับง่วนเฮงโครเมียม เดี๋ยวโครงการต่อไปก็จะเป็นไฟท้ายครับ ผมเล็งตัวกาโมล่าไว้ในเพจ เดี๋ยวก็จะทยอยสั่งซื้อมาลองดูครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรผมไปแจ้งให้ทราบเรื่อยๆนะฮะ อยากแต่งใครอยากให้เรารีวิวสินค้าอะไรก็อยากส่งมาก็ส่งมาได้เด้อ รับครับรับ <laughs> ขอบคุณครับ สวยจัดเลย